สวัสดีค่ะ มาเจอกับป้าใบพลูอีกแล้วนะคะ บางวันก็ชวนคุยชวนเที่ยวชวนเข้าครัวจิปาถะค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในช่วงของเมนูอาหารเจค่ะ ใกล้ถึงเทศกาลกินเจแล้วนะคะ ส่วนเมนูวันนี้ค่ะ ก็จะนำเสนอเป็นเมนูเต้าหู้ราดซอสมะขามค่ะ วิธีการทำก็ง่ายนะคะ วัตถุดิบส่วนผสมต่างๆก็ไม่เยอะค่ะ และก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ารับชม vdo นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เคล็ดลับการกินอาหารเจให้อร่อยนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็ตอนที่เราทำอาหารเจนะคะ ก็ให้เราแปลมาจากอาหารคาวเมนูที่เราชอบนั่นแหละค่ะ เราชอบเมนูอาหารคาวเมนูไหนเราก็มาดัดแปลงเป็นอาหารเจค่ะ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนจากเนื้อสัตว์มาเป็นเห็ดเป็นผักเป็นเต้าหู้โปรตีนต่างๆนี่แหละค่ะ เราก็จะได้อาหารเจที่เราชื่นชอบ และก็จะมีความสุขในการกินเจค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย มาดูวิธีการทำและส่วนประกอบต่างๆกันค่ะ ส่วนประกอบสำคัญนะคะ ก็จะมีเป็นเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้นี่ใครจะใช้เป็นเต้าหู้แข็งหรือเต้าหู้อ่อนก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่วันนี้จะใช้เป็นเต้าหู้เนื้ออ่อนค่ะ ก็จะมีเป็นขิง แป้งข้าวโพด น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาลมะพร้าว จะมีเป็นพริกแห้ง แล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้ด้วยค่ะ และเครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวมาดูตอนประกอบนะคะ เต้าหู้แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ ขิงก็มาหั่นฝอยนะคะ ตะไคร้ก็มาหั่นฝอยแบบบางๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะ ทอดให้เหลืองกรอบค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟกลางก้อนอ่อนนะคะ ในกระทะเนี่ยเราจะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เต้าหู้ติด นำเต้าหู้ลงไปทอดค่ะ ทอดเต้าหู้จนเป็นสีเหลืองประมาณนี้ค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ เมื่อเต้าหู้เหลืองทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะมาตักขึ้นมาใส่จานเอาไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็นำกระทะตั้งไฟเหมือนเดิม เติมน้ำมันลงไปนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ แล้วก็นำตะไคร้ลงไปทอดนะคะ เมื่อเราทอดตะไคร้เสร็จแล้วนะคะ จนเหลืองกรอบแบบนี้ละค่ะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ จากนั้นก็นำขิงลงไปทอด พริกแห้ง ใบมะกรูดต่างๆนะคะ เราก็นำไปทอด ให้พอกรอบนะคะ แล้วก็ในส่วนของขิงนะคะ ถ้าหากใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะใส่เป็นขิงดิบก็ได้ค่ะ ตกแต่งแค่นิดหน่อย อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ส่วนผสมต่างๆเนี่ยก็คือแล้วแต่ความชอบ ลดได้เพิ่มได้ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เมื่อเราทอดเครื่องเคียงเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตั้งกระทะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ใช้ไฟกลางก้อนอ่อน เพิ่มน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการผัดซอสกันค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากได้นะคะ ซอสปรุงรสเจค่ะ ผงปรุงรสเจค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เครื่องปรุงต่างๆ ลดได้เพิ่มได้ตามความชอบ บ้านไหนกินแบบไหนก็เพิ่มได้ตามความชอบเลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว ถ้าหากไม่มีก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยจะทำให้หอมขึ้น แล้วก็น้ำซอสจะดูเหนียวขึ้นนะคะ เพิ่มเกลือค่ะ รสชาติของซอสมะขามนะคะ จะออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มค่ะ จากนั้น เพิ่มแป้งข้าวโพดลงไปนะคะ แป้งข้าวโพดเนี่ยจะไปช่วยให้น้ำซอสของเรามีความหนืดมากขึ้น แล้วก็ ตอนที่เราราดลงบนเต้าหู้นะคะ จะทำให้เกาะเต้าหู้และจะดูน่ากินมากขึ้นเลยค่ะ ถ้าหนืดเกินไปเราก็เพิ่มน้ำนะคะ ให้มีความหนืดที่พอดีค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆมากเลยสูตรนี้ วัตถุดิบก็หาไม่ยากด้วย เดี๋ยวเราจะนำไปราดเต้าหู้กันค่ะ หากใครชอบน้ำซอสมากก็ราดไปมากๆนะคะ ใครชอบน้อยก็ราดไปน้อยๆ เนี่ยค่ะ ให้มีความหนืดประมาณนี้จะเห็นว่าน้ำซอสจะเกาะติดที่เต้าหู้นะคะ ไม่เหลวเกินไปนะคะ ไม่ข้นเกินไปให้อยู่ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องเคียงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขิงเป็นตะไคร้เป็นพริกเป็นใบมะกรูดที่เราทอดเอาไว้นะคะ หากใครไม่ชอบส่วนไหนก็ไม่ต้องใส่นะคะ หากไม่ชอบพริกไม่ชอบตะไคร้หรืออะไรเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ลงไป แต่ถ้าหาก ชอบ ก็ใส่ลงไป ใส่เยอะใส่น้อยนี่แล้วแต่เลยค่ะ เอาตามความชอบของเราเลย เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ รับรองเลยค่ะ กินไม่เหมือนแน่นอน เมนูอาหารเจ สีสันก็สวยงาม น้ำซอสก็หนืดพอดีนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ วัตถุดิบก็หาง่ายมากๆเลย และก็อย่าลืมนะคะ หากชมคลิปวิดีโอแล้วชื่นชอบ คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็ยังอยู่ที่เมนูอาหารเจนะคะ เดี๋ยวจะนำเมนูอาหารเจมาแชร์ให้กับเพื่อนๆ ก็หวังอยากให้เพื่อนๆกินเจอย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็ได้เมนูอาหารเจที่ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ก็สำหรับวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ